สังคมยุคใหม่เขาเอาใจใส่ผู้ใช้แรงงาน
เราจะคุยกับทางสำนักงานประกันสังคม ช่วงคุยกันประกันสังคมนะครับ วันนี้อย่างที่แจ้งเอาไว้ เป็นเรื่องของกรณีถูกเลิกจ้าง หรือ
ลาออกจากงาน
ลาออกจากงานนะ
อ่าครับ
ผู้ประกันตนจะมีสิทธิ์อะไรกันบ้าง จะได้พูดคุยกับทางด้าน คุณกนกนันท์ วีริยานันท์ครับ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษตอนนี้คุณกนกนันท์อยู่กับเราแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกนกนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ครับอืม
เรื่องราวของกรณีถูกเลิกจ้าง
แรงงานถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงาน
ตรงนี้ประกันสังคมมีการดูแลคุ้มครองอะไรบ้างครับ เชิญครับ
อ่าในกรณีที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็รวมรวมไปถึงการสิ้นสุดสัญญาจ้างด้วย
อืม
ครับ
สำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะจ่ายเงินทดแทนในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีงานใหม่สำหรับผู้ประกันตนเนี่ยหรือยังหางานใหม่ไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ให้กับผู้ประกันตนนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากการว่างงานของผู้ประกันตนนะคะ
ครับ
จ่ายให้นานไหมครับ เยอะไหมครับตรงนี้ครับ
อ่าในในในส่วนของการที่ผู้ประกันตนมีการลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะคะ
ครับ
สำนักงานประกันสังคมก็จะจ่ายให้เป็นเวลา
ครับ
เก้าสิบ วันในอัตราร้อยละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะร้อยละ สี่สิบห้า ร้อยละ สี่สิบห้า ของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการส่งเงินนะคะ
ของ อ่าอ๋อ
อ๋ อ
อ่าอ่าต้องเน้นตรงนี้ว่าฐานในการส่งเงินเพราะว่าเรามีเรทเรทในการเก็บเงินสมทบที่สูงสุดอยู่ที่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
อ่า
นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะจ่ายให้ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดผู้ประกันตนรายใดที่ถูกนายจ้างเลิกจ้างนะคะมีคำสั่งเลิกจ้างปิดโรงงานกระทันหันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็มีคำสั่งเลิกจ้างออกมาประกันสังคมจะจ่ายให้ร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการส่งเงินเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะ
อ๋อหกเดือนหกเดือน
อ๋อ แล้วแต่แล้วแต่กรณี นะครับ
ใช่ค่ะใช่
เปอร์เอ่อเปอร์เปอร์
นะคะแล้วแต่กรณี
เปอร์เซ็นต์การจ่ายงด จ่ายจ่ายเงินชดเชยเนี่ย ไม่เท่ากัน
ไม่เท่าค่ะ
อ่าไม่เท่า
ครับ
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของ
ไม่เท่า
เงื่อนไข
การว่างงานนั้นค่ะ
อ่า
ครับ
นะคะ
โอ้ ลาออก
สิ้นสุดสัญญาจ้าง
ลาออก สิ้นสุดสัญญาจ้างได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่
ของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการส่งเงิน
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เดี๋ยวนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
ใช่ค่ะ
เอ่อ ของ ของ ของค่าจ้างจากฐานอะไรนะ
สมมติว่าค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท สี่สิบห้าเปอร์เซ็น
เออ
ก็สี่พันห้า
ต์ชดเชยให้เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท
อ่า
สี่พันห้าร้อย บาทใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าหมื่นบาทก็สี่พันห้า
คือจากฐานเงินเดือนเลยว่างั้นเถอะ
อืม
ฐานฐานฐานเงินเดือนที่ใช้ส่งเงินสมทบด้วยเพราะว่าผู้ประกันตนบางคนเงินเดือน สองหมื่น เราไม่ได้เอา สองหมื่น ตั้งแล้วก็คูณด้วยอัตราเงินสมทบนะคะ
อ่า
เราเราอ่าเรามีเรทสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อ๋อ
อ๋อ มันอยู่ที่ว่าฐานเงินที่คุณส่งสมทบเนี่ยว่าฐานเงินคุณตั้งไว้เท่าไหร่
อืม
ใช่ใช่ใช่ตรง
เออ
อืม
นั้นด้วยค่ะ
แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
นะ ลาออกหมดสัญญาจ้างเอาไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานที่ตั้งมาที่ตั้งไว้
ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าถ้าเป็นถูกเลิกจ้าง อันนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะถูกเลิกจ้างจะได้
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วก็ได้แค่สามเดือน
อ่าถ้าเป็นลาออกกับสิ้นสุดสัญญาจ้างจะได้สามเดือนหรือเก้าสิบวัน
แล้วถ้าหากถูกเลิก
อ๋อ
นับนับเรียงวันค่ะนับเรียงวันเลยสมมติบางคนเนี่ยออกออกวันที่สิบห้า
จ้างอ่ะ อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วมาขึ้นทะเบียนมาขอขึ้นทะเบียนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของการขึ้นทะเบียนเดี๋ยวฉันอธิบายต่อแต่ว่าพอมาขึ้นทะเบียนปุ๊บเรานับจ่ายให้กับผู้ประกันตนไปเลยอีกเก้าสิบวันนะคะนับเรียงวันไปเลยไม่นับวันหยุดราชการนับเรียงเลยได้เก้าสิบวันเต็ม
อ่า โอเคโอเค อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเลิกจ้างก็นับเรียงวันไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะ
ครับ
นับเรียงวันจากวันที่คุณมาขึ้นทะเบียน
อ่าใช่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 วันค่ะ
เป็นผู้ว่างงานเลยนะ โอเคครับ
ทีนี้ทีนี้เรามาพูดถึงการขึ้นทะเบียนกันเนาะ
ครับเชิญครับ
นะคะ
ครับครับเชิญครับ
เชิญครับ
อ่าในการขึ้นทะเบียนของผู้ประกันตนนะคะก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาขึ้นทะเบียนที่สำนักงานประกันสังคมก็สามารถขึ้นทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
อ่าฮะ
โดยขึ้นทะเบียนเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะคะ
ครับ
เออคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำงานร่วมกันของกระทรวงแรงงานระหว่าง สำนักงานประกันสังคมกับอ่ากับกรมการจัดหางาน
กรมการจัดหางานอ่าฮะครับ
ครับ
กรมการจัดหางานนะคะเอ๊ะบางคนบอกโหจะจำยากหรือเปล่าว่าต้องขึ้นทะเบียนที่เว็บไซต์ เอ็มปุย ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
อ่า
อันนี้เราเอาง่ายที่สุดคือเข้าไปที่ Google
อ่
อ่า
และพิมพ์คำว่าว่างงานประกันสังคมมันจะขึ้น
า
อ่ะ
เว็บไซต์นี้เป็นเว็บแรกเลย
ว่างงานประกันสังคม
อ๋อ
บรรทัดบรรทัดแรกเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะกดดูนะผมจะลองกดดูนะอ่าเดี๋ยวผม
อ่าว่างงานขึ้นเป็นบรรทัดแรกเลย
อ่าอ่าอ่า
จะกดดูจริงหรือไม่
นะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดบางคนบอกโอ้โหฉัน
อืม
อืม
ไม่รู้จักการใช้อินเทอร์เน็ตไปไหนดีไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมหรือไปที่กรมการจัดหางานเรามีบริการช่วยเหลือตรงนี้ให้ค่ะ
อืม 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 ทั้งสอง
โอเค
นะคะ
ทั้งสองหน่วยเลยนะ
อ่า
ไปที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้หรือว่า
นะ
อ่า
กรมการจัดหางานก็ได้
อ่าได้ค่ะกรมการจัดหางานอาที่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดแต่ละจังหวัดมีหมดนะคะกรุงเทพก็มีอยู่สิบสองเขตพื้นที่
อ๋อ อ๋อ
นะ
อ่า
ฮะ
คะใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
โอ
บางคนว่างงานจากกรุงเทพแล้วกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดไปขึ้น
ครับ
อ่า
อ่าอ่า
ทะเบียนที่ร้อยเอ็ดได้ค่ะ
ร้อยเอ็ดก็ได้โอเค
อ่าได้ค่ะไม่
อ๋อ
โอ้ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมารอขึ้นทะเบียนที่กรุงเทพให้เสร็จแล้วกลับบ้านเนี่ยไม่ต้องนะคะ
อ่าฮะ อัน
อืม
ทีนี้มันมีเงื่อนไขอีกว่า
อันนี้ เชิญครับ
พอขึ้นทะเบียนปุ๊บพอขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยในแต่ละเดือนทุกๆสามสิบวันในทางระบบของของ อ่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะมีการนัดรายงานตัว
ครับ
อืมฮึ
ผู้ประกันตนก็สามารถเข้าไปรายงานตัวเมื่อรายงานตัวเสร็จแล้วประกันสังคมก็จะโอนเงินผ่าน บัญชีธนาคารให้กับผู้ประกันตน
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่าคือบัญชีธนาคารที่กับผู้ประกันตนจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ นะคะซึ่งจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ยกเว้นธนาคารออมสินธนาคารอาธกส
ครับ อืม
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
Land and House ยู
อ่าฮะ
โอ บี อย่างเงี้ยยังไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ ธนาคารพาณิชย์
กรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีธนาคารพาณิชย์ทั่วไปที่เป็นเจ็ดได้หมดเลย
คือ เน้นธนาคารพาณิชย์อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ค่ะนะคะ
ครับครับ
ก็สามารถมาขึ้นทะเบียนก็คือพอไปขึ้นทะเบียนพอพอลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วผู้ประกันตนจะต้องเอาเอกสารมายื่นกับประกันสังคมนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน ซึ่งถ้าไม่มีมาเขียนที่สำนักงานได้แต่สิ่งที่ต้องเอามาก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเพื่อ
อ่าฮะ
ครับ
ป้องกันเราโอนผิดคน
อา
เท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง
นะคะเพื่อป้องกันเราโอนผิดคน
เอ่ออันอัน
การโอนก็ยังผ่านพร้อมเพย์เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ อ้าว ผ่านบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
แต่อาต้องใช่ค่ะเป็นบัตรประชาชนแต่ต้องเป็นบัตรประชาชนแล้วก็ธนาคารที่ดิฉันกล่าวไป
อ่าบัตรประชาชน อา
อ่าฮะ
นะคะ
อาๆ
อ่าฮะ
ๆ
เอ่อเราเราให้เขาสามเดือนเลยหรือว่าให้ทีละเดือน
ทีละเดือนค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้ว
ในส่วน บรรเทาความ
อ๋อ
ก็
เดือดร้อนอ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าถ้ามาขึ้นทะเบียนหลังล่ะ
อืมอืม
อืม
ช้าล่ะเราจะจ่ายยังไง
อืม ครับ
สำนักงานประกันสังคมจะมีสิทธิ์จะจ่ายเงินอย่างนี้นะคะ
ครับ
จะจ่ายเงินตั้งแต่วันที่แปดของการว่างงานนะคะ
ครับ
สมมุติว่าว่างงานสิ้นเดือนที่ผ่านมาสิ้นเดือนที่ผ่านมาก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วมาขึ้นทะเบียนในวันที่ ในวันนี้ในวันนี้
ครับ
ในวันนี้ก็คือวันที่
วันที่ สิบห้า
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 อา
อ่ะสิบห้าสำนักงานประกันสังคมจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่แปดของการว่างงาน
กันยา อ๋อ
จนไปจนไปครบนัดรอบอ่าจนไป
อ่าฮะ
อืม
ถึงวันที่ขึ้นทะเบียนก่อนให้เลยสิบห้าวันและอ่าตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบห้า
ครับ
อ่าฮะ
ให้หนึ่งรอบเลยจะไม่ต้องมารอเลยนะคะไม่ต้องมารออีกเดือนนึงพออีกเดือนนับไปเลยค่ะวันที่แปดถึงวันที่สิบห้ากี่วันจ่ายเลย
และ แล้ว อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะแล้วแล้วต้องไปรายงานตัวทุกเดือนไหม
อืม
หลังจากนั้นทุกๆเดือนทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปสามครั้ง
คุณต้องไปรายงานตัว
อืม
ก็เป็นรายงานตัวในระบบ
ในระบบอ๋อแล้วก็จะเงิน
ครับ
ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าเราจะไปหางานที่อื่นเราจะไปย้ายไปอยู่บ้านแฟนบ้านแม่
อืมอืม อืมอืม ครับ
ตรงไหนก็ได้เพียงแต่ขอให้อย่าลืมรายงานตัวเข้ามาเพื่อให้รายงานตัวว่ายังมีชีวิตอยู่
อ่า อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
อ่ายังอ่าเท่านั้นเองเราก็จะจ่ายเงินเข้ากับบัญชีเข้าบัญชีให้กับผู้ประกันตนนะคะ
อ่า อ่า
อ๋อ
อ๋อแล้วสมมุติว่าถ้าได้งาน
ค่ะแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติผู้ประกันตนขึ้นทะเบียนช้าสมมติอุ้ยตายแล้วลืม
ครับ ครับ
ฟังมาเนี่ยว่างงานมาตั้งแต่เดือนมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วจนถึง
อ่าฮะ
อา
วันนี้วันนี้สิบห้า
เออ
ครับ
กันยายังไม่มีงานทำขอ
เออ
ครับ
ขึ้นทะเบียนได้ไหมให้ค่ะ
อืม
ให้เรายังให้ขึ้นทะเบียนได้อยู่แล้วเราก็จะจ่ายเก้าสิบวันนับตั้งแต่วันที่แปดของการว่างงานจนครบเก้าสิบวัน
อืม
อื
อืม
มอันนี้
ถ้าลาออกถ้าสิ้นสุดสัญญาจ้างถ้าสิ้นสุดสัญญาจ้างก็เก้าสิบวันถ้าถูกเลิกจ้างก็หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ ครับ อ่าแล้วแต่กรณีนะครับ
นะคะ แล้วแต่
อา
ถ้าถ้าถูกเลิกจ้างได้หกเดือน
กรณีค่ะแต่ตอนนี้คือณวันที่ฟังอยู่ถ้าวันนี้ยังไม่มีงานทำนะคะแต่
ครับ
ครับ
ถ้ามีงานทำแล้วก็จะจ่ายจนถึงก่อนการก่อนก่อนก่อนกลับเข้าทำงานสมมติวันที่สิบห้าวันนี้ได้งานใหม่แล้ว
อืม อ่าฮะ ครับ
ก็จะจ่ายถึงแค่เมื่อวานนี้เท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับๆ
ตรงตรงนี้ประกันสังคมมีมีระบบ เช็คตรวจสอบไหมครับว่าคุณได้งานใหม่แล้วจะตัดสิทธิ์
มีค่ะเพราะว่า
อืม
อ๋อ
พอคุณขึ้นพอคุณกลับเข้าทำงานใหม่และนายจ้างนายจ้างก็จะแจ้งเข้า
เออเข้าระบบ
อืมเข้าเข้าระบบ
ทำงาน
เข้าระบบ
ใหม่
กับเรา
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างมีหน้าที่อยู่แล้วภายใน
ครับ
เออ
ภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนายจ้างจะต้องแจ้ง
อืม
อ๋
ครับ
ว่ามีลูกจ้างรายใหม่เข้ามากี่คนชื่อ
อ อ่าฮะ
เออ
อะไรบ้างเลขบัตรอะไรบ้างระบบมันก็จะอ่านค่า
อ๋อ
อืม
จากเลขบัตรประชาชนด้วยกัน
ครับ
อ่า
มันก็จะเจอมันก็จะเจอมันก็จะจ่ายจนถึงวันที่กลับก่อนวันที่กลับก่อนกลับเข้าทำงานเ
ครับ
อ่าฮะ
ช่นอย่างที่บอกกลับเข้าทำงานวันที่สิบห้าจ่ายถึงสิบสี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะ
ครับ ครับ
อ๋อ
วันนี้ได้งานทำแล้วมีค่าจ้างแล้ว
อ๋อ
ครับแล้วมีไหมครับที่ว่าผู้ลูกจ้างเนี่ยไม่ไม่ไม่ยอมขึ้นเป็นทะเบียนผู้ว่างงานอ่ะไม่สนใจอ่ะมีไหมฮะแบบเออออกก็ออกวะไม่ไม่ไม่ยอมไปขึ้นทะเบียนอ่ะ หรือว่าไม่รู้หรือว่าหายไปเลยอย่างเงี้ยมีไหมฮะเราเราตามยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ก็ เราเราใช้วิธีการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า
เออ ครับ
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องสิทธิเฉพาะตัวเนาะ
สิทธิที่เขาควร
ก็
อืม
จะได้อืม
เออว่า
ครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากไม่อยากใช้ไม่อยากขึ้นทะเบียนไม่อยากได้สตังค์เนี่ย
อ่า
อืม
ครับ
ก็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 
บังคับไม่ได้
บังคับไม่ได้
ต้องต้องเรียนว่าเราเราพยายามรณรงค์เราพยายามอันนี้
เออ
อ่า
ออกสื่อมีเฟซบุ๊กมีอะไร
ครับ
อ่า
แล้วก็มีสื่อประชาสัมพันธ์หลายหลายในหลาย
อ่าฮะ
อ่า
รูปแบบแต่ถ้าเกิดผู้ประกันตนยังไม่สนใจอีกเนี่ย
ปุ๊ ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้สำหรับคนที่ไม่สนใจเลยนะคะแต่
อ่าฮะ
แต่ถ้าชั่วโมงนั้นไม่ได้สนใจแต่วันนี้มาฟังแล้วเกิดมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
อืม
จนถึงวันนี้ฉันก็ยังไม่ได้งานทำเลยนี่อ่ะ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็ก็ยังขึ้นได้อยู่ค่ะเพราะว่าเรามี
ที่
อ๋อ
การแก้ไขระเบียบให้แล้วตั้งแต่
อ่า
ครับอืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะที่
ครับ
ครับ
เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ที่ว่าเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยช่วงนี้
อืม
อ่า
มันมันมันทำให้ผู้ประกันตนว่างงานเยอะ
ครับ
ครับ
อ่ะแต่
ว่างงานเยอะแล้ว
อืม
เดี๋ยว
ก็เลยเราก็เลยมีการแก้ไขว่าเออรู้
แก้ไข
อืม
ทีหลังแต่ก่อนเนี้ยอาสมัยก่อนเนี้ยพอเกินเก้าสิบวันไปแล้วแล้วมารู้หลังเก้าในวันที่เก้าสิบเอ็ด
อ่า
เก้าสิบสองเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วมาขอขึ้นทะเบียนมันขึ้นไม่ได้เงินก็ไม่ได้
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เราแก้ไขระเบียบตรงนี้เพื่อให้ผู้ประกันตนนะคะ
อืม ครับ
ได้สิทธิ์
เมื่อรู้ทีหลังก็มาขึ้นทะเบียนและต่อปัจจุบันยังไม่มีงานทำแล้วก็จ่ายเก้าสิบวันก้อนนี้ชดเชย
ย้อน อ่า
อืม
ให้กับผู้ประกันตนไป
ตรงนี้ตรงนี้
ก็จะได้สิทธิ์ไป
ตรงนี้มีเงื่อนไขเวลาไหมว่าต้องภายในกี่วันกี่วัน
ภายในสองปีค่ะ
อ๋อ
สอง
นับตั้งแต่วันที่
สองปี
ปี
ว่างงาน
อืมอืม
อ๋อ เอา ภายในสองปีนะย้อนดูตัวเองนิดนึง นะทำงานในระบบอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ถูกเลิกจ้าง
หรือลาออกอะไรอืม
หรือว่าลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้รับเงิน ชดเชยตรงนี้นะครับการว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมนะครับลองไปเช็คดูถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์
อืม อืม
ก็
แต่แต่ต้องบอกอันนึงที่มีข้อยกเว้นนะคะ
ครับ
อะไรครับ
ถูกไล่ออกเราไม่ให้นะคะ
อ๋อถูกไล่ออกไม่ให้
ต้อง โอเคต้องต้องต้องเรียนกันตรงๆ
ครับครับ
โอ
ว่า
อ่า
ไอ้ผู้ประกันตนบางคนถูกนายจ้างเอ่อเอ่อเอ่อกระทำความผิดกับนายจ้างแล้ว
้ เออ อ่าฮะ
อ่า
อืม
ถูกไล่ออกมาเนี่ยเราต้องบอกว่าอันนี้เราไม่ได้ชดเชยเราให้อย่างที่ทางพิธีกรได้พูดไปก็คือเรื่องของลาออกสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วก็ถูกเลิกจ้างนะคะ
อ่า อ่า ครับ อ่าถูกไล่ออก
อ่า ไม่ได้
นะไม่ได้ลาออก
อ่า
ใช่ค่ะ
ได้ลาออกได้ไล่ออกไม่ได้
อืม อ่า
นะ
ค่ะ
อ่าครับ
ส่วนนี้
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้ผมได้ฟังปั๊บแล้วโอ้โหไปต้องไปไปขึ้นขึ้นขอรับผลประโยชน์ทดแทนจากการว่างงานแล้วผมต้องเตรียมอะไรไปบ้างฮะ
เออ ไปขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียน
อ่าอ่าเตรียมแค่สำเนาบัตรประชาชนเอ้ยไม่ใช่ค่ะสำเนาบัตรประชาชนไม่ต้องแล้วค่ะคุณแค่กรอกแบบกรอกเลขบัตรประชาชน
บัตรประชาชน อ่าไม่ต้องมาใช่ไหม อ่าสิบสามหลัก
อืมอืม
ใน
สิบสามหลักอ่า
แบบสิบสามหลักเนี่ยในแบบคำขอในระบบให้เรียบร้อยให้ถูก
อืม
อ่า
ต้อง
อืม
ครับ
สิ่งที่คุณยื่นกับประกันสังคมมีแค่สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเท่านั้นเอง
อ่าครับ
เดี๋ยวทาง
แค่นั้นเองค่ะ
อื่นๆเนี่ยมันมีมันอื่นๆมันอยู่ในระบบอยู่แล้ว
นะคะ
อ่า
ใช
ทางประกัน่สังคม
ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เราพยายาม
ก็จะไปตรวจสอบว่าคุณ
อืม
ลดขั้นตอนลดเอกสารให้กับผู้ประกันตนจะได้
เออ
อืม
สะดวกมากขึ้น
ครับ
นะคะเพราะ
เออ
อ๋อ
ฉะนั้นยื่นเอกสารเนี่ย
อ่า
ครับ
ยื่นที่ไหนก็ได้ได้ทุกแห่ง
อ่า
อืม
ทั่วประเทศ
แล้วจะรู้ผลนานไหมพอยื่นเสร็จเอกสารครบถ้วนใช้เวลานานไหม
อืม ใช้เวลา
ไม่ไม่นานค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่านายจ้างแจ้งลาออกเรียบร้อยแจ้ง
อ๋อ
อืมอืม
ออกผู้กันตนว่า
อืม
อืม
อ๋อนายกอไก่อ่านายนายกอไก่เนี่ยลาออกลาออกนะ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าฐานข้อมูลพร้อม ก็รับทราบผลได้เลยแล้วก็ละจ่ายเงินสมมติวันนี้ทราบผลแล้วไปถึงสำนักงานเอาสมุดบัญชีเงินฝากไปยื่น
ครับ ครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ก็จะคีย์ข้อมูลดูอ๋อนายจ้างแจ้งแล้วอนุมัติสิทธิ์ให้ผู้ประกันตนก็ได้รับตั้งแต่วันที่แปดของการว่างงานจนถึงวันที่สิบห้าที่มาขึ้นทะเบียนแล้วก็เอาเอกสารมา
อืม ครับ
อ่า
ยื่นเรียบร้อยก็ได้เลยค่ะ
ครับ มีกรณีนายจ้างลืมนายจ้างไม่สนใจบริษัทล้มละลายไม่สนใจมีไหมครับตรง
มีค่ะ มีค่ะ
มี
ตรงนี้ยังไงต่อครับ
มีค่ะ ประกันสังคมตามค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่าเป็นภาระเจ้าหน้าที่ที่ที่จะต้องเป็นหน้าที่ไม่ใช่ภาระ
อ่า
อืมเป็น
ขออภัยเป็น
อ่า
หน้าที่ครับ
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องติดตามค่ะ
อืม
ก็ก็ร่วมกับผู้กันตนก็ช่วยกันนะคะแต่ว่า
อ่า อ่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้กันตนบอกอู้มันอยู่ไกลอ่ะอยู่ต่างจังหวัด
า ครับ
เออ
คนละจังหวัดคนละภาค
ครับ
ครับ
ทำไงดีโอเคเดี๋ยวประกันสังคมมีวิธีติดตามให้ค่ะ
ครับอืมผมเคยเจอครั้งหนึ่งในเคสหนึ่งที่ผมเคยเคยเจอผมชอบชอบมากสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาจะมี
โอเค ครับ อืม
message มามามาตามหาคนที่ตกงานอยู่ผมเคยเห็นเนี่ยเพื่อนตกงาน
อืม อืม อืม
เอ่อก็ประมาณเอ่อหลายเดือนละเขาก็ถาม message มาจากสำนักงานประกันสังคมเนี่ยแจ้งมามีตำแหน่งนี้ว่างสนใจไหมคะ
แจ้งมาเลยแจ้งมาเลย
message มาผ่านมือ
อ่าค่ะ
อ๋อ
ถือ
ค่ะ
หางานให้ด้วย
ใช่
โอ
ก็อยู่ที่เพื่อนแหละสนใจหรือไม่สนใจ
อ่าใช่ค่ะ เป็น
้
นี่
บริการร่วมกันระหว่างกรมการจัดหางานนะคะ
ครับอันนี้ชื่นชมเลยชื่นชมเลย
อ๋ออ๋อดีมากดีมากเลย
คือบางคนไม่รู้จะไปหางานที่ไหนไงพอเรื่องของอายุเรื่องของอะไรเงี้ยออกจากโรงงานมาใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไหมอ่าครับ
อืมอืมอืม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่อืม
ครับผมครับผม
ค่ะใช่
ครับครับ
ครับผม
นะคะ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มีผู้ประกันตนได้ใช้สิทธิ์ขอรับเงินว่างงานตอนนี้มีตัวเลขมีข้อมูลอยู่ไหมครับเท่าไหร่ยังไงครับ
อืม
อ๋อมีค่ะมีค่ะก็คือตั้งแต่สถานการณ์ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
นะคะที่การระบาดที่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้สำหรับการลาออกเลิกจ้างสิ้นสุดสัญญาจ้างเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
มีคนใช้สิทธิ์กับสำนักงานประกันสังคมไปแล้วนะคะ
อ่า
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นกว่าคนค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ที่เป็นเงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
หมื่นกว่าล้านแล้วคนตกงานก็คือหยุดจ้างลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ละล้านเจ็ด
อ่า อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน
แสนสี่หมื่น
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่
อืมโอ้
กว่า
หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด
เยอะเยอะจริง
โอ้
คน
ๆอืม
เออก็จะรับผลกระทบไปก็จะรับการเยียวยาดูแลตรงนี้ในส่วนของ
ค่ะ
อืม
ประกันสังคม
อ่า
ครับ
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันล้านค่ะ
ครับผม
อ่า
อันนี้ก็
อืมอืมอืม
ก็ตัวเลขก็ แต่ แต่สิ่งที่น่าสังเกตนะคะ สิ่งที่เรามี
ครับ
ครับ
สถิติก็ต้องต้อง
อืม
ต้องเรียนว่า
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยลาออกมากกว่าถูกเลิกจ้าง
อืมครับครับอืม
เออ เอออ่ะอันนี้เป็นข้อมูล
อ่า อาจจะด้วยโรคระบาด แล้วอาจจะอยากกลับบ้านหรือ
อ่า
เออเออเออ
อะไรก็ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้สถิติที่ทำให้เห็นเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า
ที่ที่เราเก็บ
อ่า
เก็บตัวเลขมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ
ลาออกมากกว่า
เราออกมากกว่า
เรื่องของสมัครใจลาออกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ลาออกมากกว่าถูกเลิกจ้างอ่ะ
อืม อืม
เนาะ
มากกว่าค่ะมากกว่า
เออ เออ
ครับ
มากกว่าทีเดียว
เอออ้าว ถ้าใครยังสู้อยู่ก็สู้ต่อไปแล้วกันเนาะ
อืม ฟังครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
มีงานทำดีกว่า
ดีกว่าดี
ครับ
ถ้าพูดถึงโน้สภาวะแบบนี้นะคะ
กว่า เออ
ครับคนที่ฟังอยู่ยังไม่ได้รับรายละเอียดชัดเจนวันนี้นะจะโทรไปเบอร์ไหน
ครับผม
อยากพูดคุยขอความชัดเจน
อ่าก็สามารถโทรติดต่อได้ที่หนึ่งห้า
ช่องทางช่องทาง
ช่องทาง
ศูนย์หกนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก
นะ
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์หกเหมือนกัน
นี่จะเป็นสาย อาสายด่วน ยี่สิบสี่ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อ่า
อืม
หนึ่งห้าศูนย์หก
นะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ หรือ หรือสำ อ่า หรือเบอร์ของสำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ หรือว่าจะโทรมาที่สำนักงานใหญ่นะคะ
อืม
เดี๋ยวดิฉันให้เบอร์ของกองไว้
ครับ
ของสำนักสิทธิประโยชน์ไว้นะคะสำนักงานใหญ่เลยนะคะ
อ่า
ในรายละเอียดตรงนี้
อ่า
ครับ
อ่า สำนักสิทธิประโยชน์ที่ ศูนย์สอง
ครับ
ครับ
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
สองสอง
ก็
แปดศูนย์ ถึงเก้าสามค่ะ
หกหกสองแปดศูนย์ถึงเก้าสาม
เก้าห้าหก สองสองแปดศูนย์ ถึงเก้าสามค่ะ เบอร์สำนักงานสำนักสิทธิประโยชน์นะคะ
เก้าห้าหกสองสองแปดศูนย์
เบอร์ของสำนักงานใหญ่เบอร์ของสำนักงานใหญ่ แต่ว่าจำยากก็ หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ
อ่าโอเคครับโอเคครับอ่ะวันนี้ได้ข้อมูลในเบื้องต้น
อ่า ครับ
แล้วก็ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ทำประกันสังคมมาไว้นะทำงานในระบบแล้วถูกเลิกจ้างแล้วลาออกจากงาน
อ่า อืม ออกจากงานอ่า
ตรงนี้มีเงินชดเชยเยียวยาให้สมเป็นเงินสมทบเป็นเงินอ่าอ่าอะไรนะเป็นเงินเขาเรียกเป็นเงินอะไรครับ
ทดแทน
เงิน
ทดแทน
เงินทดแทน
ทดแทน
รายได้
การขาดรายได้กรณีว่างงาน
อ่าการขาดรายได้กรณีว่างงาน
ครับ อืม
แล้วก็ยืดมานะ
ค่ะ
ครับ
ภายในสองปีถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้
ครับ
คุณได้รับการชดเชยตามหลักเกณฑ์ต่างๆเลย
ต้อง ต้องไปขึ้นทะเบียนรายงานตัวนะแจ้งให้ทราบ
อ่ะ ครับผม
ค่ะ
ให้คุณกนก
อ่าครับ
ค่ะ
นันท์สรุปสั้นๆอีกสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้าข่ายกรณีเชิญเชิญครับ
อ่า ก็คือผู้กันตนที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือถูกเลิกจ้างนะคะ แล้วก็ส่งเงินสมทบมาแล้วให้เป็นสมาชิกกับประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนนะคะ อันนี้เรานับสิทธิ์ย้อนหลังให้ภายใน สิบห้า เดือน แล้วก็รู้ตัวว่า อ่า หรือเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองมีความประสงค์ที่จะอยากใช้สิทธิ์ตรงนี้มีสิทธิ์ตรงนี้อยู่ก็สามารถรีบไปขึ้นทะเบียนนะคะ โดยสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์นะคะ
ครับ
ของ กรมการจัดหางานได้นะคะ โดยโดยโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานแล้วก็ขึ้นคลิกเข้าไปเพื่อขึ้นทะเบียนกรณีว่างงาน เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนกับสำนักงานประกันสังคมได้ค่ะ
อ่าก็จะมีทั้งสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ของค่าจ้าง เก้าสิบ วัน แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
แล้วแต่กรณีนะครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
สนใจอยากจะมี รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสายด่วนของประกันสังคมนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก
ศูนย์หก
อันนี้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะมีมี
มีคนรับไหม
เรามีเราจัดเจ้าหน้าที่เป็นเวรรับสายค่ะ
โอ้โหณัฐนนท์เขาปรับปรุงแล้วนะตลอด
ครับ อา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
คนโทรก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะเราเรา
คนโทรก็
คนโทรเยอะ
เราพยายาม
เยอะเหมือนกัน
คนโทรเยอะอืม
ปรับปรุงเพื่อให้ผู้ประกันตน ให้เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับความพึงพอใจให้มากที่สุดนะคะ
เออ โอเคครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกนกนันท์มากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับผม ครับผม อ่า
ครับ
คุณกนกนันท์วี ริยานันท์
ครับ
นะครับ เป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ
ครับ
นะครับ วันนี้มาคุยให้ฟังอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
กรณีลูกจ้างถูกเลิกจ้าง หรือลาออกจากงาน ไล่ออกไม่ได้นะครับไล่ออกไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ถูกเลิกจ้างได้
อืม
ลาออกได้นะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูภายในสองปีนี้อยู่ในข่าย
ครับ
คุณมีสิทธิ์นะครับ ไปลงทะเบียนขอรับเงินชดเชย
อืม
กรณีว่างงานได้เลยนะครับเป็นเงิน
ครับ
เป็นเงินแล้วแต่นะ แล้วแต่จะสามเดือนจะหกเดือนก็แล้วแต่กรณี
อืม ครับ
ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้
ก็คือ